ไล่เลยกูล่าเน้นจับเลยไปเลยไปเร็วเลยหลิว
อยู่ในหินหรือเปล่าดูโอนเข้า
ไม่เติมแล้ว ชูล่าจับแล้วไม่เงี้ย ยิงยัดไปเลยอาร์ตยัดไปเลยครับอาร์ตยัดไปเลยอาร์ตยัดไปเลย
เพื่อนจับ แล้วเมดเลยเมดเลย
ผมแรงไม่ได้
แหลมแหลม
ทำไม่ได้เลย
โอเวอร์แบนเห็นป่ะโอเวอร์แบนเห็นป่ะ
แรงไม่ได้
กลางดงเลยกลางดงเลยโอเวอร์แบนอ่ะ
ขยับไม่ได้ว่ะโทษทีนะแรงไม่ได้จริงๆอ๋อโดนติดใช่ไหม
โดนติดโดนติด ติดโดนติด
ถึงว่าแรงไม่ได้ สามเลยดีกว่าไหม
สามได้
ได้ต้องได้ดิสองดิ เดินสู้กับ ที่มันแรงไม่ได้เหรอโทษที สามพันหรือเปล่าสามพัน ทันไหมสองทันนะมานะ
ทันไหมทันไหม
สองทันสองทันกี่มาด่วน
ออกมาหน้าสองเลยออกมาหน้าสองเลยครับมาหน้าสองเลย
ออกมานะออกมา
มันกันตรงไหนดูด้วยนะไอ้
รอ
นี่โน้ตขึ้นหน้าครับโน้ตขึ้นหน้าแล้วมาดันได้ปะ
เอ้ยล้มเลยอ่ะเนี่ยมันดันออกแล้ว
โดดจับหน่อยโดดจับหน่อย โรเยนกล้าเข้าหน่อยครับโยกล้าเข้าดงมันหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มมันหน่อยดิคนเราน้อยกล้าปั๊มมันหน่อยไม่
มีแลนว่ะ เฮ้ยมันหมดแล้ว
บอกให้รวมกันไงรวมหน้าบ้านมันจะเป็นอะไรวะ
มารวมตรงนี้มารวมก่อนมารวมก่อนมา
เราไม่เหลือแล้ว
ทีเลสิตไปแล้วนะผมอะ
ตามไปแล้วมันไม่มีใครทำ damage นะปล่อยมัน
ถูกต้อง
ทำไม
รอก่อนพี่รอก่อนเอาเป็นทีมดีกว่าเล่นคนมีน้อยๆเองใช่ไหม
damage มันฝังอยู่ได้ไม่กี่ตัวเอง
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็วเข้าไปยัดซ้ายเร็วๆเพื่อนอยู่ข้างใน
อุตส่าห์โวย
สาดดำมันไว้ได้ป่ะสาดดำมันไว้ เพื่อนรีบเติมเพื่อนรีบเติม เก็บรูในดงหน่อยยิงทิ้งก็ได้ครับยิงทิ้งก็ได้ เข้าจับกลางได้ป่ะจับกลางจับกลางได้ป่ะ
มีคนดูทันไหมพี่ทันไหม
รวมก่อน
จับแล้วบอกครับจับแล้วบอก SR แค่ SR เร็วขึ้นทับเลยขึ้นทับได้ป่ะ เชนยัดไปเชนยัด
จับหมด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 
จับแล้วเดินมาเดินนำมา
แสงโดนแล้วแสงโดนแล้ว
จับหมดแล้วขึ้นเลยลงขึ้นเลยเร็ว เด้สวยเด้
โดนจับเว้ย
เคลียร์ตัวจับหน่อยเคลียร์ตัวจับหน่อย ดันต่อเลยต่อเลยยาวเลยยาวเลยยาวเลยเร็ว
เด็ดมันเข้า
จับเลยเฮีย
ยาวเลยยาวไปยาวไป
ยาวยาว
ไปปิดเซฟไม่ได้ให้ได้อย่าให้มันตั้งสอง
ปิดเฟสแล้วปิดเฟส
ปิดแล้ว อุ้ยสัตว์เกือบตาย
โซนไม่มีแล้วเร็ว
ไปเลยไปเลยตัวเดียวผ่านปล่อยแม่งปล่อยเลย
รอตรงนี้รอตรงนี้รอตรงนี้เล่นข้ามฟากเด็ดดีกว่าปะ
แล้วมันเริ่มตั้งตัวนะชั้นสองโอเคออกข้างนอกใช่ไหม
มาเล่นตรงนี้ก่อนมา
เอาอาณาเขตไปเลย
เล่นข้ามเลยเล่นข้ามเลย
ยิงไปเลยยิงไปเลย ใครบัวอาร์ตยังอ่ะเบลอยู่ใช่ปะ
จับเว้ย
คนจับไอ้เหี้ยไทเกอร์สวย แลนใหม่แลนใหม่ ยิงสวย SR จับ SR จับ ดันออกมาดันออกมา
แสงชี้โค้ดหน่อยแสง
รอตรงนี้รอตรงนี้รอตรงนี้รออาดันออกรออาดันออกมารอตรงนี้แหละรออาดันออก
อ้าว100จานแล้วดอก
เพื่อนเราก็ได้ไปแล้ว
เพื่อนเติมได้ไหมครับเพื่อนถอยเข้ามาก่อนเพื่อนถอยเข้ามาก่อน
ได้
เราจะเป็นแซนด์วิชเข้าใจเปล่าอ้วน เราแย่มันแซนด์วิชเรา
กูว่าให้
มาแค่พี่มันถอยมา
มันเยอะมันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
คนสวยคนสวยแล้วคุณเบลลงสวย
ไปเดินต่อเลยครับเดินต่อไหลเข้าอีกเลยไหลเข้าอีกเลยไปเลยเร็วโดดจับลึก เฮียโดน
เอส
เอสว่ะ
จะโดนไหนตีหน่อย มาจับอีกแล้ว
จับอีกแล้ว รวมหน้าบ้านนะพี่เอาเอสดีกว่าเนี่ยมันก็โดนอย่างนี้แซนด์วิชอย่างนี้
ตายเติมมาตายเติมมา ไปตะเกียวเกียวดีกว่า
นี่
ไปย้ายไปตะเกียวเกียวย้ายไปตะเกียว
ไม่ทัน
อยากกินแซนด์วิชอร่อยเลยอิ่มเลยอิ่มท้องเลย แต่วันนี้
เอาหน้า
แซนด์วิชราดมายองเนสด้วย
มันแหลมมาเห็นปะตอมันแหลมมา ตอมันแหลมมาเห็นปะ จับหน่อยจับหมดจับหมดเพื่อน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 จับหมด ดิสตอมันแสงดิสตอมัน จับหมดแล้วจับหมดแล้วเดินมาเดินขึ้นมาตามอีกมาหน่อยมันจะหมดแล้วครับมันจะหมดแล้ว โอเวอร์แมนไปโอเวอร์แมนไปโอเวอร์แมนเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเร็วเดินมาแหลกเหมือนกันแหลกเหมือนกันอาร์ตคอมเมนต์ได้บ้างมันยิงนอกแรงหมดอาร์ตคอมเมนต์เลย แสนเว็บเลยแสนเว็บเลย
มันเว็บอยู่ไม่ได้มันจับมันจับหนึ่งเคลียร์ตัวจับเลยพี่เคลียร์ตัวจับนะครับคิว
เห็นหุ่นบ้างเห็นหุ่นบ้างหุ่นบ้าง เราเยี่ยมเข้าครับเยี่ยมเข้านี้หน่อย
หลังหมดหลังหมดหลังหมด
หมดแล้วหมดแล้ว
damage ขึ้นมาหัน damage ขึ้นมาหน้าบ้าน
เอเจอยู่หน้าบ้านนะเอเจอยู่ทางขวา
มันลงเยอะเอานี่หมูกัน
อ้าวเอเจมาแล้วเหรอ
ด่าพี่ ด่า
ด่าว่า
ด่าว่าอ่อน
ก็บอกเมียล้มหัวอ่อน
บอกว่าคนนี่โคกเหี้ย
มัน
แหลกโว้ยแหลกโว้ยแหลกโว้ย
เออมันหมดแล้วแหละเออ
เฮ้ยแรงขยับไม่ได้
เดี๋ยวมันเดินหนีไอ้สัส
แรงขยับคนดาวแรง
เดิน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 สวนขึ้นมาข้างบนสวนขึ้นมาข้างบนเดินหนีมันเหี้ยเร็วเอเจเดินหนีมัน เดินหนีไปฝั่งครับเดินหนีไปฝั่งเดินหนีไปฝั่งเร็ว
นี่มันเข้ามาเลยผมนี่เข้ามาเลยเจอกันนอกบ้านเลย
เดินหนีไปเลยเดินหนีไปเลยรอคนพร้อมก่อนไปเล่นกับมันไปเดินหนีไปเลย
บีมาจ้าเดี๋ยวบูแล้วจ้าบอกไปนะ
เดินหนีไม่ได้
เออแบบบอล
ไปบีบิงไปบอลเลยไปเลยบีบิงเลยเอา
แหลกเว้ย
แหลกแหลกแหลกเด็ดจ้า
ย้ายแหลกแหลกปัดนู้นหน่อยเว้ยปัดหน่อย
ไปกำลังเข้าไป
เฮ้ยข้างบนเพื่อนจับแล้วน่ะ จับแล้วแต่เราไม่มี damage หรอก
damage โตไปไหนอ่ะ
กูไม่มีของ
เล่นโรเยอร์แล้ว damage ไปไหนหมดอ่ะ
โอ้ย
โดนแมนดาวิ่งวิ่งเลยเต้วิ่งเลย
ขวา
ขวาซ้ายเข้ามาดิ
ขวาขวาเอาขวาขวา
ขวาไอ้ขวาขวาขวา
เอาดิวิ่งขวาเฮ้ยเฮ้ย
ขวาเร็วมาขวาไม่ต้องขวาลึกไม่ต้องลึกลึกอันนี้ลึกไปพี่ลึกไปโดนไป
แลนมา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 ไอ้แสนล่วงแล้ว
ไม่อยู่
แสนล่วงแล้ว
ไม่อยู่แบบนี้
เห็นไหมไอ้ชาร์จคอมเมนต์ได้คอมเมนต์เลยคอมเมนต์ได้คอมเมนต์เลย ตรงรูนมันเห็นป่ะตรงรูนมันยิงยัดไปเลยยิงยัดหน้ารูนไปเลย ถอยออกมาไอ้เป้ล่วง เลย
จะเล่นอ่ะที่ไอ้นี่ให้หน่อย
จำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวดูในเฟซให้
ผมไปเล่นตัวข้าว
เอาให้ดีเหรอ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมเอาดีให้ดีก่อนนะ
เออแป๊บนึงนะพี่นะแป๊บนึงนะแป๊บนึง ขี่มีตัวเดียวไงความหมายอ่ะแต่ถ้ามีแบบตายอะไรหรือว่าฝือแดกอะไรมันจบแล้ว เย็นเย็น
พี่นนท์แม่งดูบอล เชื้อใช่ปะ
ตัวพี่
แสนโยกตัวเลยแสนโยกตัวไปเลยไอเดมาแล้ว
ไปหินไปไงชั้น3มีไหม3เล็กน้อย
พายุอ่ะ
ตามก่อนนี่
เดี๋ยวใต้หมดเอาให้หมดเลยเป็นเจ้าบ้านเลยอ่ะ
รีบไปจับหิน
แอโร่มันเก็บแอโร่มัน
โอ้
จะบอกว่าไง
มันยังได้แอโร่อยู่วะ
มีการหินนี่เราจับ
มายัดเลยยัด เลยครับ เชนยัดไปเลยเชนยัดไปเลย
สวย
กิมสันเลยได้เว้ยเลยนะ
ไอ้
จับสวยนะ
โรเยนน่ะเห็นปะไอ้
ไปเร็ว จะโดนบ้าน
ปาวานเห็นโรเยนปะอินทิ้งได้ปะ
ไปจับหิน ไม่ทัน
แต่เดี๋ยวพี่มาเรื่องกัน
เออ
ตัวมันไปเล่น damage เลย
มึงมีปีกอะไรบ้างวะแสน
มีบวก9บี
เราบอกครับ
จับแล้วครับจับแล้ว
จับหมดเพื่อนจับหมดแล้วเพื่อนจับหมดแล้วเข้ามาเร็วเดินผ่านเลยครับ ไปหินเลยไปหินเลยเร็วๆเป้วิ่งหินเลย เร็วไม่ต้องห่วงฉันเร็วๆไม่ต้องห่วงฉันครับไปหินก่อน
ไม่ต้องพี่ต้องห่วง
ปาวานพี่มึงไปก่อนเลยแค่นี้ผมก็เล่นได้แหละมึงเจอสายโหดแน่
โอ้ย
ไปเจอกันหินเลยครับไม่ต้องห่วงฉันไปเลย
ไอ้เหี้ยมันหัวเราะด้วย
จับแล้วเพื่อนจับแล้วเห็นปะ แอโร่แรงเก็บหน่อยเก็บหน่อย เก็บหน่อย
จัดโอบีไม่หยุดเลย
ไปรีบเข้าหินไปเร็ว RB ตีหินแล้วครับ เร็วๆพร้อมยังจะได้ไปเอสแล้วเร็ว
ใครมารับผมได้วะไอ้
กี่ก่อนไอ้เบ๊ก
แฟนตาติสอ่ะพี่แฟนตาติสครับแฟนตาติสพี่มารับลุงมารับหน่อยพี่พยันอ่ะพี่เข้าวาร์ปอันนี้ไอ้เข้าวาร์ปอะไรวะ
กี่ก่อน
วาร์ปหุ่นมาพี่วาร์ปซ่อมอ่ะ
ค่อยๆกดครับ skill ค่อยๆกดแหลกนิดนึงทนไว้
แอบอยู่นะ
เออตะเด้เข้าดิตะเด้เข้าดิ ตะเด้เข้าดิ ครับครับ
เออมันนัวหินอยู่ครับ
เฮ้ยแรงอยู่
คนงามไส้
ต้นชนผมเลย
อาวีตั้มซ่าว่าไงโรเยนไปหวันเปล่าไปหวันเปล่า
เซฟเซฟตะเด้ลืมเซฟตะเด้ลืมเซฟ
กดขังกดขังโอเคสวยครับ ไปวิ่งเลย
เออวัน ตีเขาด้วย
ชนผมก่อนตัวชน
ไม่ได้หน้าบ้านเล่น
ผมก่อน
วิ่งเลย
หน้าเปล่า
User in your channel timed out.
เอ๊ะ
User in your channel timed out.
SR มา ว่ะ
เออมาเปล่า
SR มาว่ะ
User was moved to your channel.
ได้นี่ไง
เติมขึ้นมานี่มันถึงข้างบนแล้ว
ข้างหลังก็หมดแล้ว
ข้างหลังหมดแล้วมันเหลือแต่ข้างหน้านิดเดียว
มันอยู่ข้างหน้าโคตรเยอะเลยอยู่ข้างหน้าทั้งคิวอ่ะ
ก็รู้แล้วนี่ก็เดินมาแล้ว
กดธงมาไปกดธงมาไปไอ้สัตว์ กดธงมาหน้าหนึ่งมาเร็ว รอหน้าหนึ่งเลยรอหน้าหนึ่งเลยมันดันเข้ามาแล้วรวมหน้าสองเลยเร็วๆมาก่อนเร็วแล้วยูเข้าระเบิดเลยยู สวยยู ผมเม็ดสวย ผมเม็ดสวย ขออีกลูกขออีกลูก ผมเม็ดสวยครับ มาอีกมาอีก เดแลนตบให้เด กดขางมันกดขางมันกดขางมัน
บ้าน
สวย เลื่อนมาเลื่อนขึ้นมาปิดหน้าวับเลยปิดนิ่งเลย สวย
แค่แมงดาโอ้ไม่มีตีนี่หว่า
เดแลน
User in your channel timed out.
พี่นะครับพี่พี่นะ
อ่ะล็อตเอนุกี้มา ถอยเข้ามาถอยเข้ามาหน่อยไปยืนตรงโค้งแรกเลยครับมา ตรงกี
สาบสวยสาบดำ
มา ระวังระวังมันพันกันระวังใจเย็น
เฮียกูโดนสิบนี่หว่า
จับลงเอเชียครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงมันเยอะมันเยอะ เติมไปเติมไปเติมไปไอ้เป๋เป๋เป๋ได้ปะน่ะเป๋ เป๋ไม่เงียบเนี่ย หายแล้ว
โอ้เข้าในบ้านเลย มันตั้งโซนช้า
User was moved to your channel.
มันเล่นช้านะมันมา2คิวนะมันมา2คิวนะใจเย็นนะ
โอเมตอมกัดดักไว้เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยมันหลุดมานี่หว่า
เราเหลือน้อยมากเลยอะ ถอยลงมาครับเดินถอยลงมาเดินถอยลงมา ไอ้อ้วนโอเวอร์แมนค้ำไปเลยอ้วนโอเวอร์แมนค้ำไปเลย ข้างหลังรีบเติมมา หมดว่ะ
ได้สามได้พี่สามได้ปัด
ถอยลงมาถอยลงมาครับไอ้เดพายุถอยลงมา
กดธงสามเลย
เหี้ยดูจับอะไรตอนนี้วะ ตั้งหน้าสามเลย ไม่ได้นะ
เดินสามเลย
เออว่ะ
ยิงสาม
เข้าไม่ถึงไอ้เหี้ย
จับอยู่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 
สวยเอาเลยจับแล้วนะ
ระวังหุ่นสวนหลังครับระวังหุ่นระวังหุ่น เติมไว้เติมไว้ใครตายเติมไว้ตัวหลุดปล่อยมัน
มันจะหมดแล้วนะบ้าน
เติมมาเติมมาเติมมา
แต่มึงช่วยเก็บพื้นที่กูหน่อยดิ
ไปแก้โอ้โหจบเลยเฮียบีไปไหนวะ
ระวังมันติดสวนนะ
เดินนิดเดินนิด
ถอย
นิด
ถอยมาถอยมาถอยจับโซนมาจับโซนมา
เสียคนเยอะ สวยพี่คุณนก
ขึ้นเลยกลับขึ้นเลยให้วาเรายิงอย่างเดียว
ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน
แลนไม่มีมันหลอกคิวเลย
พี่โมนะครับบีครับเอบีโมเลย
ติดเที่ยอะไรวะเดินไม่ได้
ไฟเด้งอ่ะ
มันแรง
หลุดแล้วดิ
ตัวจริง
อย่าไปยุ่ง
ไอคิวนี่ทำแหลกหรือเปล่า
พี่
ไอ้อ้วนอ้วนลงไปแขวนหน้าบ้านเลยอ้วน
โดนแมนอีกแล้วแก้แมนหน่อยพี่
เอาอีก
เดินกูแหลกนะกูเดินไม่ได้นะ ระวังมันติดระวังมันติดระวังมันติด
สวย
คิวเฮียนทำแหลกปะวะ
เอามาเล่น
ที่บาว
ขวาล่างมาเล่นขวาบนตามไป
นั้นที่บาว
เล่นหน้าวาไปเลยเล่นหน้าวาไปเลยผมหลุดแป๊บนึง
เนี่ยขวาบนน่ะ
บีรถนะพี่รถนะครับบีรถนะครับรถลูนนะพี่รถลูนซูเปอร์เซีย พ่นอย่างเสนอ ไม่รู้เลือด70,000น่าอายเลย
เน้นไวเน้นไว
รู้อยากขาดมันจะ หาหนึ่งช่องพี่มันเทม10ช่อง มันดีเลยอยู่สิดีเลยอยู่มา เพราะว่าคิโยเราเยอะจะเข้ายังไงวางระเบิดแล้วกันนะตุ้มหนึ่งหมด10ปั๊ม แต่ลุงพี่ช่วยพ่นพี่คนละฮิตคนละฮิตมันอยู่ไม่มีเราเตรียมมาเอา
ไอ้มิกเข้ามาแล้วไอ้มิกเข้ามาแล้ว
ไม่ต้องโวโดนะ
ผมจะเสีย
มาถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาข้างบนถอยขึ้นมาข้างบน
คนเดิมกลับโซนกลับโซน
เอ้ไหม
แหลกเว้ยใจเย็นช้า
เข้าแล้ว เข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
อ้วนลงเลยอ้วนลงเลยให้มันตั้งโบได้มา
ติดแส คนแล้วคนแรกเลย
โอเค โอแบนแล้ววาร์ปแล้ว
เกียนนะครับเข้าเห็นไหมใบสวย เล่นเชี่ยอะไรเจ ไหวเปล่า
เจ๊บอกกูแหละ
โอ้เอาแดกไหลตาย
ได้แล้วกลับได้แล้วกลับระวังโดนติด
มันเปิดขี่ให้ไว้วันหน้าบ้าน
ไม่หรอวะเราก็ได้อยู่เรา
ไม่ถือว่าหลังวาร์ปนะยังให้โอกาสอยู่นะ
เข้าไปนะสิเข้าไปนะ ว่าเราก็ไม่เป็นรองใช่ไหม แต่เราไม่ทำ อีกแล้วช่วงเวลาเสนอแล้ว บากิดูให้
ตัวเดียวปล่อยอย่าไปไล่มันตัวเดียวอ่ะปล่อยเลย
หินโล่งมึงไล่ฆ่ากันไปเลย
หินโล่งมีวิ่งว่าหินโล่ง
เออมันตกแล้ว ต้องกินได้ไหม
รีบเติมครับรีบเติมเร็ว
ตามไป
ไอ้มันเติมเยอะ
ต้องกินได้ไหมต้องกินได้ไหม ต้องกินได้ไหมกินได้ไหม แม่สิ
รีบวิ่งรีบวิ่ง
หินก็หินหินตัวเองก็เลย พี่ลงมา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 
ตก
โอ้บันลัดไอ้เหี้ย
บริรัตอีกเอา
คนสวยพี่คนสวยไหนได้ไหม โอ้ตายห่าเนี่ย
เอารีบเติมรีบเติมเอา
แม่งเอ้ยบัตรลัด
จากการหลังรถตายคนนึง
เป็นไงบ้างครับ
ลบเราออกมาไม่ได้หลอดเป้ลบเราออกมาไม่ได้นะกี่น้อย
หน้าบัฟเป็นไงครับ ไม่กินข้าวให้จูล่าโดดดูก่อนมีทายมีอะไรไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรข้างนอกเนี่ย
วิ่งขึ้นมาสเปลได้
เอาเลย
รอข้างหลังอีกนิดนึงมา
เอาไปจูล่า จับแล้วบอกเลยครับ
3 2 1เข้าเลยครับมาเข้าเลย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 
ไง
เจอแบบเดิมบอดี้รัดยัง
ไม่มีบรินัทแลนไม่ได้
จับแล้วครับจับแล้วครับลบด้วยดิ
เข้าข้างหลังนะครับ NC มา
รีบเติมครับรีบเติม
เฮ้ยมันไปแล้วพี่เอ็นซีไปแล้วเอ็นซีไปแล้ว ไม่ยุ่งเอ็นซีไม่ยุ่ง
จับหินหน่อยจับหินหน่อยจับบอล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  ไอเดแรงได้ป่ะเด
จับแล้วครับจับแล้ว
จับแล้วไอเดเข้ามาแรงหน่อยเด
ยังไงอย่างเงียบดิ
รวมหน้าหินได้ปะ ลงหินเป็นไงอ่ะ
ไหวเปล่าไม่ไหวมาหลังอื่น
หน้าหินได้หน้าหินได้
จะหมดแล้วค่ะจะหมดแล้ว
หลังว่ะแตก
แตกครับแตก